เยอะเลยมัเปียกูมาเล่นเปี่ยนกูไปเล่นนะเลี pues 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 ้ยวมันเลี้ยวเียงเลยค่ะเพี้ยงมาปกปกนี่กเียงก็ปกกัเลยด้วพอพอเียงไอ้ยกไรสิมันแบบเอาปุยนั่นน่ะมาปุยชีวิตซี่เลายบุญมาช่วยแต่กองตรงพอแล้วน้ำปกเพีเลยพอที่ตัวนั้นที่ว่าเนี่ยก็เกินมีขมูกองตนได้ มันมันเปลี่ยนนามเลนะนายโยเปลี่ยนนามเหรเขาเขาบอกว่าแล้เดี๋ยวนี้เราเปิดเป็นสิบเียสิบนาทีเลยเขาแองซี่ถ้าฝนมาตกจังอาทิตย์จังเทเขาคอยเออเอาดูตัวนี้ดูไปวิธีการเหรอดูแล้วอย่าพูดทีดูแล้วิ่งกันอันที่ไหนตัวนั้นหยับได้เลยขันเขาไปเห็นปะเห็นปะหล่ะขันวางระยะนั้นมันสิเปียกไปหมดได้เห็นปะดีเปล่านะเนี่ยนี่มันทำงานมันควรจะขยับไปอีก ไปเบ่งอยู่ปลาไผ่ของมันแห้วบ่จังหวะล่อน้ามันลอเป็นไปมันมันมันเสียบทีนต้องต้องลอน้าตัวนี่ละต้งเฟื่องต้นนีมันเสียบแค่ถ้าเราลอน้า่ันร็จปุ๊บัต้งประทัดตัวนี้โนแลวก็ล่อน้าลุงใอ้พูนครับก็จะกระเทียมเนี่ยคือคือระยะนี้เสิบ่เป็น่ยนยัเพราะว่าเป็นตัสันในมก็เป็นหอกถัดมาเล็น้อยๆอเราะปากตัวนั้นฟิวไหลมาบ้างะเออถ้าฟิวไหลมันก็บม่มีปัญหาอาก็้ะไ้ให้ตัวนี้เรี๋ยงนี้มันเป็ี่ยนยังไง มันมานี่นิ